สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ไปแลกเงินมาพี่น้องเอ้ย 1,000 บาทต่อ
502,000 กีบ
เงินเกียบเนาะ
เสียงรถ โอ้ย รถขนส่งกันสนั่นเลยเนาะ รถ
เบียร์ลาว อันนี้รถโดยสารขึ้นเวียงเลยเนาะ มื้อนี้ก็จะมาซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ไปฉลองปีใหม่
ไปกินปีใหม่อยู่บ้านใหม่พี่น้อง บ่ได้ค่อยไปกินนะอยู่หั่นนะ ก็เลยซื้อไปให้เพิ่นกิน สิได้หยังแหน่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ติดตามกันยาวๆ
อาจสิบ่ได้เมือเนาะ ปีใหม่บ่ได้เมือ ก็เลยมากินเพื่อน
นี่แหละพี่น้อง
1,000 ต่อเท่าไหร่ก็ละ 500,000 บ่
500,000 กับ 2,000 กีบ
500,000 กับ 2,000 กีบ ตอนแรกมัน 500,000 ถ้วนเนาะ งามเด้ ตัวเท่าไหร่นี่ ตัวนี้ก็ 150 ก็ถืกเนาะ ของน้องได้ซื้อมัน มาใส่ชุดไหน
ไปพี่น้อง เลาะตลาดต่ออีก ได้หยังเด้
ซื้อไปฝากน้องนัดแต่ก็กลัวมันคือกัน ซื้อไปฝากน้องนัดกันเลย
เอาหยังไปฝากน้องนัด
ไปแลกเอากับหมา ไปแลกกันเพิ่นเลยมีของมาฝากนาง
สิบ่เละเบิดบ่
ไปแลกมันไม่ขาด
แม่ค้าหายไปไส ไป กะมา
เอายังเนาะ มา 8,000 พุ่นน่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ กล่องไม่นี่ได้
สิเป็นขนมพี่น้อง ขนมพวกโดนัทพวกหยังเด้
26 26 30 ไปแลกอันนี้
เอาโลดเนาะ
46
แบบนี้ได้กล่องเท่าใด
<laughs> อันนั้น 8 คือกันนะสาว
เอาสองกล่องแล้วนะ
อันนี้ 20 เนาะ 20 กับ 46 เนาะ
เอาตัวแบบกิ้งนี่ก็ได้ อีหยังแบบกิ้ง
เป็น 56,000 เนาะ มัน 40 44
16,000 เนาะ
16,000 เนาะ ก็ประมาณ
30 มาเถิด กูมีเงินทอนเดี๋ยว
32 บาท
อ๋อ เราเห็นบ่มีเงินทอน
10
เจ้าเราไปใส่
ออกไปเอาขนม 30 เนาะ
บ่พอด้วยนะ
40 ก็ได้
มื้อนี้คือรู้สึกว่าคึกคักแท้คนนะครับ มาเช้าวันนี้หั้นนะ ไปเตะอีหยังเขาเจ้า
เอาหยังก็เอา โลนึงแล้ว
มาแค่สลัดนะ
10,000 ล่ะ
แม่น มันคนเขาเจ้าบ่ได้หลายเด้
บักนาวนี่ถุงเท่าใดเดียวกัน
5,000 แล้วไก่ก็คือ
ถุงหนึ่งเด้อ บักนาวถุงไหน
เอาโลนึงแล้ว ขอบคุณเด้อ ได้แล้ว 15,000 เบิดนะ
ซื้อผักพี่น้องไปพันข้าวปุ้นเด้อ
เบิ่งเขางามเหมือนช่วยอันนี้
15,000
15 ตัวนี้ ต่อหนึ่งนะคือว่า ผสม 10,000 บ่ได้เป็น 25
มาหนึ่งบ่
10,000 นะ ใจ ขอบใจ
ไปซื้อปลาพี่น้อง ปลานิล ปุ้นก็ 3 โล
ส่ำเก่าบ่ นี่ได้ไหน
เฮ้ย ยังขายส่ำเก่าอยู่มื้อนี้นะ
ยังขายส่ำเก่าอยู่
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วมื้อนี้นะ ยังขายส่ำเก่าอยู่
3 3 โล
เอาตัวใหญ่บ่
เอาตัวละโลแล้ว
ก็เป็นยาง
กินง่ายเนาะ
ข้าวใต้ก็มีได้ขายถูก อันนี้แต่ข้าวปุ้นนะ
อ๋อ
กินบ่
ข้าวหรือข้าว
เออ เอาไปเผาโตโตละโล มันจะเผาสุกบ่ คือบ่เอาสามโตเจ็ดแปดสุก
เอา เอาสินะ
<laughs>
เอาจะไม่ข่าวว่าเหรอเนาะ
เออ
เออบ่แม่นมันเผา
มันเตาเราบ่ใหญ่
มันโตใหญ่มันเผาบ่ได้สุกแต่บ่แม่นว่าอันนั้นหากบ่แม่นน้อยอดีดอกเป็น7-8ขีดนั่นมันพอดีเผาอยู่
เออเออ
อืม
ใหญ่มันเผาบ่ได้สุกมันแต่น้ำมันมันโปดออก นี่คันเผาแล้วเอาอันเอาลืม เออนี่แน่
<laughs> ปลาสิอาบน้ำให้อยู่ดอก
อาบน้ำ ล้างซ่อนนี่ มนุษย์แบบ น้ำอยู่ 3 โล 4หมดเลยเนาะ
โล 40
30 คูณ 130,000
เป็น30,000
130,000
ตอนนี้มันก็จะได้เข้า
ได้ปลานิลไปแล้วพี่น้องก็สิเอาไปเอาหยังอีกบัดนี้
อืม
จักพัน ถุงเท่าใด 15อืม
มันขึ้นอีกบอกเขา เขานี่พี่น้องเอ้ยไป ผัดกะพัดโอ้ย
อืม
ผัด กะเพรา หวานอยู่ที่สมอง อืม อันนี้เนี่ยมันต่างกันเลย
มันก็อันเดียวกันแต่ว่าตัวนี้มันเป็นส้มแวะตัวนั้นส้มมังมุด
อ๋อ มาซิมดู ลองมีชาซิมอยู่ เป็นยังเราใจดีหลาย
หอยกระทั่งร้านสิให้ลูกค้าซิมให้แม่ค้าซิมเอง
<laughs> ลูกค้าก็เลยบ่รู้จักว่ามัน
สิแก้แล้วซิมหัวกินเอง
ว่าอายุไม่ค่ะสิแก้ให้ซิมหรือว่ากินเอง
แซ่บอะไรเนาะ คิดว่าสิแก้ให้ซิมบ่
แซ่บหวาน
แซ่บเนาะ
โลนึง อร่อยอยู่บ่แซ่บเลย
น้ำ เห็นตัวแล้ววันนั้น
สามหน่วย
หน่วยใหญ่ๆบ่
เออ
ส้มอันนี้นะ ข่อยมัก มากินแต่ส้มนี่ ส้มหมู จ้า จากไทย
บ่ ไว้พ้อกันอยู่บ้านใหม่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย
หายใจก็จนบ่ออกพี่น้องเอ้ย โพดโพอันขี้ฝุ่น รถใหญ่เข้ามาบาดใดนะ เฮาเนี่ยเกือบตกตะคองพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านใหม่แล้วพี่น้อง ฝ่าขี้ฝุ่นมาจนว่าหายใจบ่ออก จ้ะ ในบ้าน บ้านเฮากันขี้ฝุ่นหลาย เฮาบ่เคยแต่อยู่นา มาเจอขี้ฝุ่นหนักๆ เดี๋ยว โอ้ย บัดโดนๆ ยังได้มาเทื่อหนึ่ง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ฝุ่นโพดโพเนาะ จักทำไมเพิ่นจะอยู่เฮือนหรือบ่ อะไรไปขึ้นโคกขึ้นป่าไปจ้ะ
ได้ยินเสียงแซวๆ อยู่นะ
บ่
ไปส่องเนาะเนี่ยเจ้ามัน
ได้เฮ็ดนางฟ้ามาฝากพี่น้อง พ่อกับแม่ นี่ ได้เค้กมาแลกเอามาน้องนัด ไป มื้ออื่นนะ มื้ออื่นบ่ได้มานะจ๊ะ มีพายุอยู่บ่เนาะ น้องนัด โธ่ เฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
หาเลขบ่เนี่ย
หาเลขบ่ มื้อนี้ <laughs> เลขออกบ่ <laughs> อาจารย์ เกิน เฮ็ดหยังลูก
บ่ทันได้ใหญ่
มันบ่ทันได้ใหญ่ ถ้ามันบอกเลขร้อยอยู่บ่ ป๊า
ได้จะได้บ่ทันใหญ่
ด มีแต่โตอ้วนดาวเบิ่งแหน่ผู้
<laughs>
ตาโธ
ป้าเลยบ่ได้คือหมาบ้านเฮาได้ว่าแต่บ่จริง
่ แถวเมื่อแล้ว มันมาเอา
สิหายเยอะ แล้ว
มันใหญ่จะหัวขาวกันนี่
บ่ได้แล้วมาเอามื้อนี้ <coughs> ไป มา ซื้อเค้กมาฝาก ไป ขึ้นไปเบิ่งไป ไป เอามาแต่ปากซอง มื้ออื่นย่านบ่ได้มา
ก่อน คือสิคุยแท้
ไอ้คอนเด้ คุยแท้ คอนนี่นะ
เอ้ยน้องมันก็มอคือกันเลย
สบายดีป่าลุงก่อนลูก สบายดีป่าลุงก่อน
ให้มันกินยังมันคือตุ้ยแหละ
ฮะ
ฮะ
มันจะกินหยังอยู่น้ำแม่มันคือกัน
โอ้โห ติดแม่นะมันตื้อเต่าว่ะท่าน
ไม่ได้กินก็ยังตุ้ย
เอาไปได้กินก็ยังตุ้ย
นั่นนี่ก็จะเอาทั้งแม่ทั้งลูกมาเริ่มมา
เอาน้องนัดเมื่อน้ำ
ถ้าจะกี่ตุ้ย เอาเมื่อเรามาอยู่น้องกัน
<laughs> เป็นน้องเนยอยากมาน้ำเด้ว่าสันมาบ่ได้ว่าอาจสิไปปักซองน้ำ
เอาเพิ่นเลี้ยงเอเล่เอเล่
เนาะโอ้อู้มาดูหาดาวสองตัวนะพร้อมกันดูหา
เอา
โถ
อาบน้ำให้มันอยู่นี่
ยันอันน้องนัดอันขามาตายแล้วบ่จักว่า นี่น่ะนะ เออ ป้าเอาขึ้น
เอานี่วัดเอาไปซะ
โอ้ย อาจจะเอาเมื่อมื้อนี้เด้อ เลย
ยิบมัดใส่ดิ
อุ้ยย่านเด้ ฮะ อยากเป็นได้นี่ขูดส่งขูดเสือนี่สิว่าไอคอนป้าเมื่อป้า มาอยู่บ้านน้ำมงป้า บ่เมื่อมาวะติดผู้สาวแล้ว ถึงนี้แต่โดนอ้วนเอเล่เอเล่อยู่เนาะ ป้าขึ้นเฮือน นายมาไกลกันนะว่าซั่น พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะตามปุกปุกเป๊กๆอยู่ จะมาพริกป่ะ เป็นปีใหม่ เอื้อยข่อยสิซื้อเลขปะลุงเอ้ย เลขอีหยังบัดนี้สิพากันซื้อเลขหยัง
ซื้อไปตามนั้นแหละ
ซื้อเลขป๊าดผู้เป็นนั่น
บินเลข
เป็นแม่
สุดยอดเป็นแม่บ่เดี๋ยวนี้นะ เป็นลูกค้าซื้อเขานี่แหละบ่ ป้าคือจริงจังซื้อเลขหยังแน่ให้เบิ่งแหน่
เลขหยังเลขหยังหยังศูนย์
10 15 55บ่ ดาวงัวได้ลูกเถอะแม่พี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดมาฝากเพิ่น <laughs> เอาไว้แกงไก่หนึ่งก็ได้ น้องนัทสบายดีป่าลุงก่อน เฮ้อว่าสันดื้อแล้วป่าลุงเอ้ย
ก็จะได้ชุดงามแล้ว มาเด้อ
โอ้ย สบายดีก่อน
เออมาแล้วไหมมาพี่มาหาแม่ไหมเฮ็ดอีหยังกันนะไก่อีหยังกันนะ
ที่ดื้อได้ป่าลุงเอ้ย
ดื้อขนาด
เอ้ยอันซื้อเลขว่าสัน15หาเลขหนูเลขไทยได้เนาะ มาลงมาจานเลขคุณน่ะ
ซื้อมานี่แหละเบิดเอาออกเบิด
เออออกมากินรถเขาซื้อมากินอยู่นี่แล้ว
ตัวสิมาสุกวันนี้
ได้ใช้ต้มน่องงัวนะ
น้องว่าลูกใช่มาตัวใด
พักกับมิตรพักงามๆแม่เอ้ยซื้อมาให้นะพอดีเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เลยละสาวตำข้าวเบื่อตำบักพริก
ตำขัวใช่น้อง
แล้วก็ขัวใส่น่องงัวปะลุงเอ้ยบ่พิษ
ตำกับเบื่อลูกบ่
หลังมันเบิดนะแม่กระเทิน อาหารบ้านใหม่ ตรงไหนล้างตึงซะ
หุ่งกันจนมืดหุ่งกันซุก
บ่ ฮุกสุกเบิดเลย
เลือดดำมา
เบิ่งก่อนโอ้ยบักหุ่งก็สิเบิดแล้วปะลุงนี่ถือว่ายังดกกว่าของเฮาอยู่ของเฮาสองหมากอ่อนตอนอยู่
หมากนึงอ่ะตด
สิกินก็เสียดายสิเอามาตำก็ได้อยากให้มันสุก นี่ มะกะทินเราก็มี ผู้ต้นผู้ก็มีผู้ สองสามต้น แม่ก็ล้างผัก ซื้อมากินปีใหม่ว่าซื้อปลามา3 โลกว่าพอได้ ผัดอันงัวผัดได้ลูกมื้อนี่บ่แม่ แต่ตัวเถิกตัวแม่
แม่
ได้ตัวแม่โดย ได้ตัวแม่
ร้องหมดเลย
เขาสมองเบิดแล้วว่าซั่น <laughs> จกออกมาในแม่ในถุงน่ะจกออกมาในแล้วเอาออกมาใน
พี่น้องซื้อเบิ่งได้อันมาบอกนะ
ตัวใด
มาตัวได้บอก
ตัวได้บอก
บอกเบิด สอง
บอกว่าสองพุ่นน่ะ
ไปป่าเมื่อเป็นขาบมาได้กันนะ
เด้ปลานี่นี่ ปลาแล้วก็ข้าวนะของเฮาไปอันนั้นแตงน้ำ น้ำก็ได้เอาโลดเนาะ นะ ปลาบักพริกเอามาให้เฮาในเด้อบ่ซะ
เป็นหยังพี่กันนะ
เออแล้วเช้าละตำหลายเฮ้ยเฮาละตำเทื่อละหมากสองหมากโอ้ย
จักเอต้องอย่างกันเลย
ได้บักพริกขัวเราไป ที่จริงของตัวเองน่ะ
มันหอมมันแต่ว่าอันเตือนใหม่นะ
ตำบ่ได้อุ้ยสมัครกากแข้งปะลุงเอ้ย
ตะกี้อันนางอันนี้เพิ่นว่าบ่ นั่นได้บ่ตำใส่จะได้มันสิแซ่บ
เบิ่งสิเอาบักพริก
เลขกันดีแล้วเลขอะไรมาเด้อพี่น้องมาซื้อเลข
ตัวได้บอกเลขนะ
ซื้อเลข <laughs> มาบอกเลขว่าซั่น
มา
เลขหนู ปะลุงเอ้ยเลขหนูเอื้อยซื้อเลขสิถือหรือบ่ถือก็บ่ฮู้คือกัน
มาเพิ่นน่ะชื่อบอกอิหยังมาน่ะเด็กป๋า
เลขฟ้าบอก
มาเพิ่นบอกนะ
นี่แหละเฮ็ดกะเอามาให้เพิ่นหนึ่ง
มันบอกว่าหันเขาก็ซื้อ
จำแจ่วหรือว่าแกงก็แซ่บปะลุงเอ้ย แต่บ่เกี่ยงมา ให้แม่ไปซื้อเลขให้เอาไปไว้ฉันบ่ทันเด้
ถือจักงวดแล้วครับที่
จักหน่อยรวยบ่ฮู้โตนี่
ท่านได้ถือนะ
ฮู้ซื้อฮู้จักบาท
โอ้ยหัวหา4 บาท10 บาทนี่แหละ
ฮู้ละหาฮู้ละ 10
ที่บาทกับคูณได้ไหมเนาะ
เออ
ใช้เอามาดูในใจอันเจียนะ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยพากันโซเลซื้อเลขกัน
กูบ่ได้หูจักได้เดียวนี้
เนี่ยของเฮาก็ให้ละสาวเพิ่นเอาเตาใหญ่มา
ยังอันเฮ็ดบ่
ฮะ
เฮ็ดบ่
ใช้เอาออกมาโลด
เขาโอ้เขาเฮ็ด
เขา
สำคัญ
นัด เมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย
ได้บ่ดูมัน
เมื่อปลาก่อนเด้อ
พูดไหน
บ๊ายบาย
มาบอกกูจะควบได้เนาะ
เอา
ชาวบาท
กำลังโซเลกันเรื่องเลข
เอามา
<laughs> เหลือโซ่เลย20 บาทบอกคือว่าเฮามีอยู่เบิ่งสิยายเมื่อแล้วมันสิจอยอุ้ยมาเฮ็ดบักหุ่งเพิ่น นักสะออนอยู่ปะลุงเอ้ยพูด งามมันสิริ
สองต้นทางมาได้เป็นสิบ
แม่น ได้เป็นเท่าใด ได้เป็นเท่าใดงา อาสาวเพิ่นไปเอาเต่า แหละมื้อนี้ก็สิลมๆใครในแต่ลมแต่ว่าขี้ฝุ่นน่ะบ่ต้องเว้าถึงปะลุงเอ้ย มะพร้าว มะพร้าวก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ อยากกินอยู่เออกำลังเริ่มดกเด้นะ เป็นหมากน้อยกำลังเริ่มสิมีหมาก อีพ่อไปไสเฮ็ดงานบ่บ่อนพ่อเฮ็ดงานบ่ลุงใกล้ๆดอกขวมทางไปแล้วก็แม่นเลย เพิ่นเฮ็ดพวกรอเสา ปอก ท่ออีหยังประมาณนี้แหละ นี่แหละ ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาเลยเด้อไปพบกันไหมสำบายด
ลาอะไรพี่น้องเอ้ยมาฮอดแหละ เผื่อที่มาฮอดกับขี้ทูขี้ฝุ่นแบบ
ี เต็มที่เลยเนาะ
เต็มขัดอะไร
แม่นเต็มที่เลย
ใครแต่มันล้มแล้วมันไปไว
แม่นแม่นแม่นลาเลยเด้อสำบายดี